สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์ระทึกขวัญ แนวจิตวิทยาจากประเทศอังกฤษ เรื่องราวของหญิงสาวที่ประสบอุบัติเหตุ จนความจำเสื่อม และได้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้าน แต่ทว่าเธอกลับจำคนในครอบครัวของตัวเองไม่ได้เลย ไม่หนำซ้ำพวกเขายังมีพฤติกรรมที่ดูแปลกไป พ่อที่ไม่เคยรู้จัก แม่ที่ไม่ใช่คนเดิม นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับชีวิตของเธอกันแน่ หรือว่านี่เป็นเพียงผลกระทบจากอาการความจำเสื่อม สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Estranged เป็นเรื่องราวของแจนและมัลคอมสองคู่รักที่ตัดสินใจไปเที่ยวกันอย่างสุดเหวี่ยงที่ประเทศบราซิล แต่ด้วยความประมาทของมัลคอม จึงทำให้รถที่พวกเขาขับมาประสบอุบัติเหตุ มัลคอมนั้นปลอดภัยดี แต่ทว่าแจนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเข้าที่ขา และได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองอย่างรุนแรง ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้น หมอได้มาบอกกับมัลคอมว่าแจนจะไม่สามารถจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าอุบัติเหตุได้เลย และเธอจำเป็นต้องพักรักษาตัวอีกสักระยะ กว่าที่จะหายกลับมาเป็นเหมือนเดิม หมอได้แนะนำให้เจนกลับไปดูแลตัวเองที่บ้าน เพราะครอบครัวจะช่วยทำให้ความจำของเธอฟื้นกลับขึ้นมาเร็วขึ้น ทั้งสองคนจึงได้ตัดสินใจเดินทางกลับไปที่บ้านของแจน ซึ่งเป็นคฤหาสน์หลังเก่าที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ส่วนตัว มัลคอมที่คบกับแจนมานานมากแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าครอบครัวของแจนนั้น จะมีฐานะที่ร่ำรวยมากมายขนาดนี้ พวกเขาทั้งสองคนถูกให้การต้อนรับโดยอัลเบิร์ตและเมลลิน ที่เป็นพ่อและแม่ของแจน อีกทั้งเธอยังมีน้องสาวกับพี่ชายที่มีชื่อว่าแคทเธอรีนกับลอเรนอีกด้วย พวกเขาทุกคนได้ถามแจนว่า อีกนานไหมกว่าเธอจะหายดีเป็นปกติ แจนก็เลยบอกว่าฉันยังจำอะไรไม่ได้เลย ครอบครัวของแจนจึงได้พูดขึ้นมาว่า ก็คงเป็นแบบนั้นเพราะเธอจากบ้านนี้ไปตั้งหกปี ลอเรนได้บอกกับแจนว่า อยู่ที่นี่เธอต้องช่วยตัวเองให้ได้ ไม่มีใครคอยมาเป็นขี้ข้ารับใช้เธอในบ้านหลังนี้ โทมัสเองก็ต้องมีงานทำเช่นกัน ลอเรนกำลังพูดถึงโทมัสพ่อบ้านเพียงคนเดียวของคฤหาสน์หลังนี้ ซึ่งนั่นก็สร้างความไม่พอใจให้กับแจนเป็นอย่างมาก และลุกเดินออกไปพร้อมกับมัลคอม อัลเบิร์ตได้เข้ามาต่อว่าลูกชายของตัวเองอย่างรุนแรง เพราะความปากดีที่พูดกับน้องสาวของตัวเองแบบนั้น หลังจากเหตุการณ์ แจนได้เล่าให้มัลคอมฟังว่า ฉันแทบไม่รู้จักคนพวกนี้เลย พวกเขาดูแปลกและแตกต่างจากฉัน ซึ่งมัลคอมก็เลยบอกแจนว่า ตอนนี้นั้นคุณกำลังความจำเสื่อม แต่อย่างน้อยๆคุณก็จำผมได้ พวกเราจะผ่านเรื่องเลวร้ายพวกนี้ไปด้วยกัน แต่พูดยังไม่ทันขาดคำ โทมัสที่เป็นพ่อบ้านก็เข้ามาขัดจังหวะของคนทั้งคู่ ด้วยการบอกให้มัลคอมนั้น ย้ายไปนอนในห้องรับรองแขก เพราะบ้านของแจนไม่อนุญาตให้มัลคอมนอนกับลูกสาวของพวกเขา ถ้าหากทั้งสองคนยังไม่ได้แต่งงานกัน ทันทีที่ได้เห็นห้องนอนของตัวเอง มัลคอมก็รู้ได้ทันทีเลยว่า ครอบครัวของแจนนั้นเกลียดเขามาก และพยายามบีบให้เขาออกไปจากบ้านหลังนี้ เช้าวันต่อมาอัลเบิร์ตได้มาชักชวนมัลคอมให้ออกไปล่าสัตว์ด้วยกันกับเขา ก่อนที่อัลเบิร์ตจะพูดตรงๆกับมัลคอมว่า นายต้องการเงินเท่าไหร่ ถึงจะเลิกยุ่งกับแจนไป นายไม่มีทั้งงานไม่มีทั้งเงิน และดูแลลูกสาวฉันยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ซึ่งมัลคอมก็เลยบอกกับอัลเบิร์ตไปว่า เขานั้นจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เขารักแจน และจะอยู่ที่นี่กับเธอจนกว่าจะหายดี เมื่อเดินทางกลับมาถึงบ้าน มัลคอมพยายามที่จะถามทุกคนว่าทำไมแจนถึงออกไปจากบ้านหลังนี้เมื่อหกปีที่แล้ว เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเธอหรือเปล่า ซึ่งลอเรนก็เลยบอกว่าแจนนั้นเป็นพวกคนหัวสมัยใหม่ เธอคิดว่าตัวเองนั้นอยู่เหนือกว่าพวกเรามาโดยตลอด และพยายามที่จะทำตัวเหินห่างจากครอบครัว แต่ยิ่งทุกคนภายในบ้านพยายามปกปิดเรื่องราวเกี่ยวกับแจนมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้มัลคอมอยากรู้ความจริงมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเช้าวันต่อมามัลคอมได้หายตัวออกไปจากบ้าน แจนจึงได้พยายามตามหาตัวเขาไปจนทั่ว แต่ก็ไม่พบ จนกระทั่งอัลเบิร์ตมาเล่าให้แจนฟังว่ามัลคอมได้ออกจากบ้านหลังนี้ไปตั้งแต่เช้าแล้ว พ่อเสนอเงินให้กับเขา แล้วเขาก็รับมัน แจนก็เลยบอกว่ามันไม่มีทางจะเป็นไปได้เลย มัลคอมไม่มีทางหนีไปโดยที่ไม่ได้บอกเธอ พวกคุณทุกคนในนี้จะต้องมีใครทำอะไรกับเขาแน่นอน อัลเบิร์ตก็เลยตะคอกแจนว่า แล้วทำไมฉันถึงจะทำไม่ได้ ฉันไม่มีทางยอมให้แกคบกับผู้ชายที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าแบบนั้นเด็ดขาด ลูกควรละอายใจตัวเองที่หนีออกจากบ้านไปตั้งหกปี แล้วพาผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาภายในบ้านของเรา และอย่ามาบอกว่าพวกเราไม่เหมือนเดิม ลูกนั่นแหละที่เปลี่ยนไปแจน ลองกลับไปทบทวนตัวเองสมัย ผู้ชายแบบนั้นไม่เหมาะกับครอบครัวของเรา วันเวลาผ่านไปนานหลายเดือน แจนเริ่มที่จะกลับมาเดินได้ตามปกติอีกครั้ง ซึ่งเธอได้ถามกับลอเรนว่าทำไมพี่และแคทเธอรีนถึงยังไม่มีใครแต่งงานไปเลยสักคน ลอเรนก็เลยบอกว่า เธอก็รู้ว่าพ่อเข้มงวดเรื่องพวกนี้ขนาดไหน ถ้าไม่ใช่คนที่เขาถูกใจ พวกเราก็อย่าฝันเลยที่จะได้มีครอบครัว จากนั้นเขาก็ชวนให้แจนร่วมหลับนอนกับเขา แจนนั้นตกใจมากที่พี่ชายพูดแบบนั้นกับเธอ จึงได้รีบไล่ให้ลอเรนไปให้พ้น ซึ่งหลังจากนั้นเมลิลินได้แวะเข้ามาหาลูกสาวของเธอ เพื่อสอบถามถึงความทรงจำที่หายไป ซึ่งแจนก็บอกกับแม่ของเธอว่า ตอนนี้ความทรงจำของเธอนั้นกลับคืนมาแล้วบางส่วน แต่ภาพเหล่านั้นมันยังคงไม่ปะติดปะต่อกันเป็นเรื่องราว ซึ่งเช้าวันต่อมา แจนได้ขอความช่วยเหลือไปยังโทมัสพ่อบ้าน ว่าเธอนั้นต้องการใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อกลับไปหามัลคอม แต่ทว่าโทมัสกลับปฏิเสธแจน เพราะเขากลัวว่าถ้าเกิดครอบครัวของแจนรู้เรื่องนี้เข้า เขาจะต้องพลอยเดือดร้อนตามไปด้วย แจนได้กระเสือกกระสนตัวเองเข้าไปในห้องเก็บของ เพื่อดูรูปถ่ายเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเธอ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีภาพไหนเลย ที่เธอจะได้ถ่ายคู่กับพ่อหรือแม่ หรือพี่น้องของเธอแม้แต่ใบเดียว แจนนั้นเริ่มรู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากลของสิ่งที่เกิดขึ้น และพยายามที่จะตีตัวออกห่างจากทุกคนในครอบครัว โทมัสได้แวะเอาหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งมามอบให้กับแจน เพื่อให้เธอรู้ถึงสาเหตุที่แท้จริง ว่าทำไมเธอนั้นถึงไม่มีภาพปรากฏอยู่ร่วมกับครอบครัวนี้ แจนได้รับหนังสือพิมพ์อันนั้นลองมาอ่านดู แล้วเธอก็ต้องพบความจริงว่า ครอบครัวที่แท้จริงของเธอทุกคนได้ตายไปหมดแล้ว และทุกคนที่อ้างตัวว่าเป็นครอบครัวของเธอตอนนี้ คือใครกันแน่ แจนได้ยอมเปิดประตูให้เมเลลินเข้ามา และจับเธอเป็นตัวประกัน ก่อนที่จะหาหนทางวิ่งหนีเอาชีวิตรอดมาจากบ้านหลังนั้น แต่ทว่าเธอก็ถูกแคทเธอรีนกับลอเรนลากตัวกลับมาได้อยู่ดี แจนได้บอกกับพวกของอัลเบิร์ตว่า ฉันรู้ความจริงของทุกอย่างหมดแล้ว พวกแกทุกคนไม่ใช่คนในครอบครัวของฉัน อัลเบิร์ตก็เลยบอกว่า ถ้าไม่ใช่เพราะว่าแม่แก แจนก็คงจะตายไปตั้งแต่แรกแล้วเหมือนกัน พ่อของเธอมันเป็นคนสารเลว และมันสมควรตาย แต่แม่ของเธอเป็นคนดี ซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้เธอยังมีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้ แจนก็เลยถามว่าแล้วมัลคอมล่ะ เขาหายไปไหน อัลเบิร์ตก็เลยบอกว่า มันก็ตายเพราะว่าความสอดรู้สอดเห็นของมันนั่นแหละ แจนถูกลากตัวเอาไปขังไว้ในห้องใต้ดิน และถูกอัลเบิร์ตกับลอเรนข่มขืนเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกมันได้ใช้เธอเป็นที่สนองความใคร่ของตัวเอง จนในที่สุดแจนก็ตั้งท้อง ซึ่งโทมัสที่ทนแบกรับกับความรู้สึกผิดภายในจิตใจต่อไปไม่ไหวแล้ว จึงได้แอบลอบเข้ามาช่วยแจนในตอนกลางคืน ซึ่งเขาได้พบกับแคทเธอรีนที่เข้ามาแกล้งแจน เพราะเธอนั้นรู้สึกเหมือนถูกชิงความสำคัญไปจากคนอื่น โทมัสจึงได้จัดการฆ่าแคทเธอรีนเพื่อช่วยเหลือแจนออกมาได้สำเร็จ ซึ่งเขาได้เล่าความจริงทั้งหมดให้แจนฟังว่า ตั้งแต่แจนจากครอบครัวไปนั้น พวกอัลเบิร์ตก็เริ่มต้นวางแผนการแก้แค้นของพวกเขา โดยการฆ่าพ่อของแจนเป็นคนแรก ผู้ชายคนนี้นั้นเป็นไอสารเลว ที่ข่มขืนแม่ของแจนจนตั้งท้อง และได้เก็บแจนเอามาเลี้ยงดูเหมือนลูก โดยที่เมเลลินที่เป็นเมียของอัลเบิร์ตนั้น คือแม่ของแจนตัวจริง ในใจของเธอตอนนี้ก็คงจะเหมือนตกนรกทั้งเป็นอยู่ แจนที่ได้ยินแบบนั้นจึงตัดสินใจที่จะไม่หนีออกจากบ้าน และย้อนกลับไปช่วยเมเลลินแม่ของเธอ แจนได้ใช้ปืนของโทมัสระเบิดสมองของลอเรนเป็นคนแรก เพื่อแก้แค้นในสิ่งที่มันทำเอาไว้กับเธอ จากนั้นอัลเบิร์ตก็เป็นรายต่อไป เขาถูกแจนยิงจนล้มลง และเธอได้ตามไปยิงซ้ำ แจนได้ยึดบ้านหลังนี้กลับคืนมาได้ และเธอได้อาศัยอยู่กับแม่ของเธอต่อไป ส่วนโทมัสที่เหมือนได้รับการปลดปล่อยแล้ว จึงได้ตัดสินใจออกไปจากครอบครัวนี้ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ตัวหนังเปิดฉากมาเหมือนจะไม่มีอะไรเลยครับ แต่กลับมีปมที่ลึกซึ้ง และ dark ดิบกว่าภาพยนตร์จิตวิทยาเรื่องอื่นๆ ซึ่งในช่วงแรกก็ชวนให้คนดูสงสัยว่า นี่ใช่ครอบครัวของแจนจริง ๆ หรือเปล่า หรือทั้งหมดนี่เป็นเพียงแค่ผลข้างเคียง ของอาการสมองเสื่อมของเธอ ซึ่งเรื่องราวนั้นได้มาพลิกในช่วงท้าย ตอนที่แจนนั้นได้มารู้ความจริงว่าเธอไม่ใช่ และมาพลิกเข้าไปอีก ว่าเธอนั้นคือลูกสาวของเมเลลินที่ถูกข่มขืน ซึ่งแท้จริงแล้ว ทุกคนภายในครอบครัวของอัลเบิร์ตนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเพียงคนรับใช้ภายในบ้านหลังนี้ อัลเบิร์ตและเมเลลินภรรยาของเขา ได้ถูกกดขี่ข่มเหงโดยเจ้านายของตัวเอง หนักเข้าก็ถึงขั้นข่มขืนเมเลลิน จนตั้งท้องแจนออกมา แล้วชิงเอาตัวแจนไปเลี้ยงดูเหมือนลูก แม่บุญธรรมหรือภรรยาตัวจริงของนายจ้าง ที่ได้มารู้ความจริงของเรื่องราวทั้งหมด จึงได้ตัดสินใจฆ่าตัวตาย และนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้แจนออกจากบ้านไปเมื่อ หก ปีที่แล้ว เพราะเธอเสียใจกับเหตุการณ์ที่แม่ฆ่าตัวตาย ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว แม่ของเธอตัวจริงก็คือเมลินตั้งหาก และภายหลังที่คุณนายตายและแจนออกจากบ้านไป อัลเบิร์ตและคนอื่นๆ จึงได้วางแผนลอบฆ่านายจ้างของตัวเอง เพื่อยึดเอาคฤหาสน์หลังนี้ทั้งหลัง โดยที่ไม่คิดเลยว่าแจนนั้นจะประสบอุบัติเหตุจนความจำเสื่อม และย้อนกลับมารักษาตัวที่บ้านหลังนี้อีกครั้ง จนนำมาซึ่งจุดจบด้วยประการฉะนี้แล ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Estranged หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ